ห่วงแม่ห่วงโต้อีกต่อไป
พูดอย่างกับว่าแกรักแกห่วงฉันจะแต่ประดาอย่างนั้นน่ะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมสุดาจะไม่รักไม่ห่วงแม่ สุดารักแม่ รักน้อง สุดารู้ว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อเราทั้งสองคน แม่เหนื่อยแม่ผิดหวังจากพ่อ จากโต้ง สุดาไม่อยากให้แม่ผิดหวังแล้วก็เสียใจกับสุดาอีก
แล้วทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ ทำไมถึงต้องหนีออกจากบ้าน
เพราะสุดาทนการกระทำของแม่ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะอดอยาก เราไม่มีเงิน แต่มันไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นที่แม่ถึงกับจะต้องขายสุดาให้แต่งงานกับคุณประกอบอ่ะ
แต่ฉันเห็นฉันเห็นว่าเขาจะทำให้แกสุขสบายอ่ะ
มันไม่จำเป็นอะ ถึงเราจะอดอยากบ้างแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันสามคนเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดาก็ทนได้
สิ่งที่ฝันเมื่อมันจบลงก็คงต้องไป ไม่อยากเจอใคร ให้เหนื่อย
ผมขอบคุณพี่เมามากนะครับ
ไม่อยากพบเจอ
ที่ช่วยทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น
กับสิ่ง
ผมคิดว่าต่อจากนี้ไปแม่คงเข้าใจผมกับพี่สุดาบ้าง
ใด ใด หมดแรงจะไปต่อไปให้ไกล
คุยกันอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ
เท่าเธอ
แต่พี่คงต้องขอตัวกลับก่อนนะ
จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ตรงนี้น้ำตา
ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ คงจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
สุดาขอบคุณพี่เมามากนะคะ
คงไม่ช้าก็จะลื
สุดาจะไปหาพี่เมาที่บ้าน
มทุกสิ่ง
ฉันขอบใจมากนะ
สิ่งที่เห็น
ที่เธอช่วยเหลือฉันมาตลอด
ในโลกแห่ง ความจริง คงจะไปไม่ไกลมาไป
ขอบใจนะ ที่พายายสุดามาส่ง
กว่านี้
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวสุเทพออกไปกับพี่เลยแล้วกันนะ เราไปต่อรถข้างหน้า
ครับพี่
ฝันไม่เท่าไรต้องเจ็บ อยากเก็บใจนั้นคืนกลับมา แล้วเดินต่อไปให้ไกลลับตา ไม่อยากมองย้อ นไป สิ่งที่เป็นไป
เออ เอาดอกไม้ไปจัดแจกันในบ้านนะจ๊ะ
พี่ใหญ่เป็นไงบ้างครับ ดูท่าทางสดใสขึ้นมากอะ
จ้ะ ที่นี่อากาศดีสุขภาพจิตพี่ก็เลยดีไปด้วยนะจ๊ะ
ผมดีใจนะที่พี่ใหญ่ดีขึ้น
แล้วเราล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง กลับมาทำงานที่เก่าน่ะคงจะไม่หนักเหมือนตอนอยู่ทำเนียบใช่ไหมจ๊ะ พี่ว่าเล็กน่ะ ควรจะหาเวลามองหาใครที่ถูกใจสักคนได้แล้วนะจ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มอย่างนี้หมายความว่ายังไง หรือว่าเล็กน่ะ ไปแอบมองใครไว้แล้ว แล้วพี่ไม่รู้
ครับพี่ใหญ่ แต่ ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ก็เรื่องผู้หญิงคนนี้นะสิครับ เธอไม่เคยทำให้ผมแน่ใจเลยอะ
เรื่องอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลาคิดดีๆนะ ใจเย็นๆหน่อยนะเล็ก
ครับพี่ใหญ่
อ่ะเข้ามาสิจิว เชิญนั่ง ผมเสนอขอทุนให้คุณไปดูงานที่อเมริกา แล้วทางนั้นเขาก็ตอบรับกลับมาแล้วด้วย ลองไปศึกษาดูสิ
แต่แต่ว่าดิฉัน
อาจือ ถ้าคุณไม่สบายใจที่จะรับทุนนี้แล้วก็ ก็ถือว่าผมให้โบนัสคุณไปดูงานที่อเมริกาก็แล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร ภายในใจที่มีแต่เธอ
ขอบคุณนะครับ
คงเป็นเพียงยังไม่แน่ใจ เธอมีใครที่ใจเธอซ่อนอยู่ เธอไม่เคยจะมองหันมาเพียงสักหน่อยเขานั้นที่เธอเฝ้าคอยฉันนั้นที่เธอไม่เคยเห็น
ถ้าผมชวนคุณมาทานข้าวบ่อยๆอย่างนี้เนี่ย ที่บ้านคุณจะเป็นห่วงไหมครับ
ไม่หรอกค่ะ เวลาทำข่าวเนี่ยฉันก็กลับบ้านดึกๆบ่อยๆอยู่แล้ว คุณป้าท่านก็บ่นบ้างค่ะตามภาษาคนแก่ แต่ฉันไม่ค่อยสนใจค่ะ
ก็ เป็นธรรมดาของผู้ใหญ่นะครับ ท่านก็คงจะอดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะว่าอาชีพของคุณมันน่ากลัวเกินไป ไม่ใช่แค่กลับบ้านดึกอย่างเดียวหรอกนะครับ
อืมจะให้ทำยังไงนะคะ
ผมรู้นะว่าคุณรักอาชีพนักข่าวมาก อย่างที่ผมเคยบอกอะ ผมชอบดูคุณทำงาน แต่บางครั้ง ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ คุณจินครับ ถ้าผมจะขอร้องให้คุณเลิกอาชีพนักข่าวที่เสี่ยงอย่างทุกวันนี้เนี่ย คุณจะยอมไหมครับ
หมายความว่ายังไงคะ
ผมอยากให้คุณใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกว่านี้
เรียบง่ายไงอะคะ ทุกวันนี้ดิฉันก็ไม่ได้โลดโผนอะไรสักหน่อย
คุณจิน อย่าทำเป็นไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลย ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตเหมือนคุณแม่หรือพี่ใหญ่ คุณก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม แต่ว่า อาจจะเปลี่ยนมาเขียนบทความ วิจารณ์ข่าวหรืออะไรทำนองนั้นนะ เพื่อที่คุณจะได้พอมีเวลาว่างบ้าง เพื่อใครสักคนไงครับ คุณคงไม่ได้คิดที่จะอยู่ตัวคนเดียวตลอดไป ใช่ไหมครับ
คุณภูไม้แน่ใจแล้วเหรอคะที่มาพูดเรื่องนี้กับดิฉัน
ผมไม่ใช่ผู้ชายที่พูดอะไรด้วยอารมณ์ที่อ่อนไหว ทุกอย่างที่ผมพูด คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ ทุกอย่างคือความจริงใจของผม ผมไม่ได้เร่งรัดคุณนะครับ ผมรอคุณได้
ไม่อยากมีวันที่ต้องเสียใจ หมดแรงจะ
เมาส์ คิดอะไรอยู่ลูก
ถ้าคิดถึงเรื่องยายสุดาแล้วก็ตัดใจซะลูก ถึงจะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ห่างกันมาก และอีกอย่างเขาก็เป็นแม่เป็นลูกกันคงตัดกันไม่ขาด
อ๋อไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอกค่ะคุณป้า มันหนักใจเรื่องทางไซแอม เขาจะส่งมาไปดูงานต่างประเทศอะค่ะ
ก็ดีนะสิลูก เมาส์น่ะเหนื่อยมามากแล้วนะ เขาให้โอกาสหนูอย่างเงี้ย หนูควรจะดีใจนะ
แต่ถ้าเมาไปมันต้องหกเดือนนะคะ เมาเป็นห่วงคุณป้าสิ
โอ้ยไม่ต้องห่วงป้าสองคนหรอกลูก ป้าอยู่กันได้
จริงค่ะคุณเมาส์ทุเรียนน่ะจะดูแลคุณป้าทั้งสองคนเป็นอย่างดีค่ะ
อนาคตของหนูน่ะสำคัญกว่านะลูก ป้าสองคนน่ะมันแก่แล้ว มีชีวิตอยู่ไปวันๆ เดี๋ยวมันก็กลายเป็นอดีตไป อนาคตของหนูน่ะยังอีกยาวไกลนะลูกนะ
จริงด้วยลูก ไปเถอะเพื่ออนาคตของเมาส์ ป้าสองคนก็จะได้สบายใจแล้วก็หายห่วง
แล้วถ้าเราสองคนจะตาย ก็คงนอนตายตาหลับ พอได้รู้ว่าอนาคตของหนูน่ะ เจริญรุ่งเรือง
<laughs> เล็ก พ่อดีใจด้วยลูก
คุณพ่อดีใจเรื่องอะไรล่ะครับ
มาดูที่นี่สิ อ่ะ
มีคำสั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อเช้านี้เอง เล็กจะว่ายังไงล่ะ
ผมยังเด็กเกินไปมั้งครับพ่อ
ไอ้เรื่องอายุนะ พ่อเห็นว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะ มันควรจะวัดกันที่ผลงานมากกว่า ผู้ใหญ่เขาก็คงจะคิดอย่างที่พ่อคิดนี่แหละ ถ้าเล็กจะถามความเห็นของพ่อนะ เพราะว่าเป็นโอกาสของเล็ก แต่ถ้าเล็กไม่รับเล็กจะปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆอย่างนี้เลย ข้าราชการในกระทรวงบางคนนะ รอตำแหน่งนี้จนเกษียณก็ยังไม่ได้เลยนะเล็ก
เล็ก นี่เราได้เลื่อนตำแหน่งนะ ทำไมนั่งทำหน้างั้นล่ะจ๊ะ
แบบผม
อ๋อ พี่รู้แล้วล่ะ เล็กน่ะ เป็นห่วงใครทางนี้ล่ะสิใช่ไหมจ๊ะ
โธ่พี่ใหญ่ครับ
เนี่ย ไม่น่าล่ะ ถึงได้ทำอึดอัดไม่ยอมให้คำตอบเลย ใหญ่รู้ไหม พ่อคิดว่านะถ้าเล็กไม่รับตำแหน่งนี้นะ น่าเสียดายทีเดียว
เออเล็ก เล็กลองพาเขามาเที่ยวบ้านมั่งสิจ๊ะ แล้วรับรองได้เลยนะจ๊ะ ว่าถ้าเล็กไปประจำอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย พวกเราเนี่ยจะช่วยกันดูแลอย่างดีที่สุดเลยจ้ะ
ครับ ผมจะลองชวนเขามา จะได้คุ้นเคยกับครอบครัวของเรามากขึ้น ดีไหมครับ ผมไปก่อนนะครับ แล้วผมจะรีบพาคุณจินกลับมาส่ง
ตัวจริงดูหล่อกว่าในทีวีอีกนะคะคุณป้า
แกนี่มันทะเลนจริงๆนะแม่ทุเรียนฮะ
แต่เล็กนี่ไม่เลวนะ ไอเราหรืออุตส่าห์เป็นห่วงเห็นทำงานงกงกกลัวจะเหนื่อย ที่ไหนได้ แอบไปมีแฟนเก็บเอาไว้
นั่นน่ะสิคะ
อืม
ทำเป็นไม่สนใจใครไอ้เราแล้วเลือกให้หาให้เนี่ยก็ทำเป็นไม่สน
<laughs> อยากเห็นจังเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะถึงได้ทำให้ตาเล็กของเราตกหลุมรักได้
ว่า
อ่ะ โน่นไง มานู่นละ
จำคุณจินได้ไหมครับ
ลูกสาวคุณวิทิตนั่นเองอะ เออ
ฮะหนูเชิญเชิญข้างในเลย
เชิญข้างในสิจ๊ะ
เป็นอะไรคุณหญิง
เปล่าค่ะ
ทานเยอะๆนะจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจ
ลองทานนี่สิครับ สูตรนี้ของคุณแม่เอง รับรองไม่เหมือนที่อื่น